นั่นไงจนแล้วจนรอดมันก็ต้องมาถึงเรื่องที่ผมเคยพูดไว้ในอดีตจนได้ครับเพื่อนๆขณะนี้เนี่ยใครหว่านข้าวไปแล้วบ้างครับแล้วใครเจอปัญหาต้นข้าวไม่ตอบสนองกับปุ๋ยบ้างครับนับตัวไม่ถ้วนเลยใช่ไหมนับตัวไม่ได้เลยใช่ไหมครับยกกันเลี้ยงแถวเลยใช่ไหมครับโอ้ยอาทิตย์นึงก็แล้ว10วันก็แล้ว15วันก็แล้ว20วันก็แล้วไม่ต้องกังวลครับเพื่อนๆเดี๋ยวพ้นปีเนี่ยพ้นเข้าปีใหม่นี่ก็ทุกอย่างก็จะกลับมาสู่สภาวะปกติแล้วเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังร้อนรนอยู่ณขณะนี้นะว่าข้าวไม่รับปุ๋ยไม่รับปุ๋ยไม่รับปุ๋ยเนี่ยอย่าไปพยายามบังคับมันเนาะคือคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดเรื่องนี้จะพูดเรื่องจะทำยังไงถึงจะชิงไหวชิงพริบกับการหว่านข้าวแล้วไม่ให้ต้นข้าวมันชะงักโดยที่ให้ต้นข้าวมันเจริญเติบโตเลยพอส่งรากแล้วเริ่มใช้รากหากินดูดซับสารอาหารทางดินแล้วมันโตเลยมันพุ่งตัวเลยเนี่ยโดยที่ไม่ต้องรอเวลานานๆเนี่ยเพื่อนๆมันมีวิธีการไหนบ้างมันมีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งผมเคยทำไว้นานแล้วล่ะเพื่อนๆผมจำไม่ได้แล้วมันชื่อคลิปอะไรนะคือการใส่ปุ๋ยรองพื้นครับใส่ปุ๋ยเคมีรองพื้นนะอันนี้สำหรับคนที่ มีต้นทุนทางดินที่แย่นะที่แบบไม่เคยฟื้นฟูดินเป็นทุนเลยนะเนี่ยพูดไปพูดมาก็พูดเรื่องการฟื้นฟูดินอีกครับก็พักหลังๆผมก็จะพูดให้บ่อยๆเพื่อนๆไอ้เรื่องพวกนี้ผมจะพูดให้เพื่อนๆแต่นักรู้เลยว่าผมให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรมากที่สุดณขณะนี้เองเนาะคือเรื่องการฟื้นฟูดินเนี่ยเพื่อนๆมันมีความสำคัญมากเนาะแต่เราจะพูดถึงเพื่อนๆหมู่มากนะที่กำลังทำข้าวณขณะนี้เองอ่ะกำลังเจอปัญหาข้าวเนี่ยไม่โตหวานไปก็คือชะงักยืดก็ไม่ยืดโดยเฉพาะไอ้ข้าวพวกกลุ่มยาวชายืดชาต้นเตี้ยใบโตอ่ะอย่างพวกสีหนึ่งพวกอะไรอ่ะสีหนึ่งสีเก้าสีสามแปดห้าเงี้ยมันจะยืดช้ามันจะโตช้าใช่ไหมเราอยากให้ต้นข้าวอ่ะพอโตพอยืดแล้วก็ใช้รากหากินแล้วมันไปเลยมันลูดปืดขึ้นมาเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากครับเพื่อนๆก็คือการใส่ปุ๋ยรองพื้นนะแล้วไอ้เรื่องปุ๋ยรองพื้นเนี่ยเราควรจะเลือกเป็นปุ๋ยสูตรอะไรเนี่ยที่เหมาะสมเนี่ยแนะนำอย่างนี้ครับเพื่อนๆเรายังไม่รู้ว่าสภาพของต้นข้าวเรากับสภาพดินเนี่ยมันมีการตอบสนองที่ดีมากน้อยแค่ไหนเนาะดังนั้นนะการที่เราจะเลือกใส่ไนโตรเจนเดี๋ยวๆอย่างยูเรียเลยเนี่ยมันก็จะอาจจะเป็นอันตรายกับต้นข้าวได้เนาะมันอาจจะทำให้ไหลจนเกิดปัญหาโรคเกิดปัญหาแมลงตามมาหลายๆเรื่องดังนั้นวิธีการที่ safe ที่สุดก็ควรจะใส่ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนอยู่ในระดับหนึ่งแล้วก็ควรจะมีธาตุตัวท้ายเป็นตัวดึงเพื่อไม่ให้เกิดการไหลมากจนเกินไปอย่างกลุ่มพวก25 77อะไรเงี้ยประมาณนี้นะหรือไม่ก็พวกอะไร27 cc อะไรประมาณนี้ก็ลองพิจารณาเอามาใส่รองพื้นดูเพื่อนๆสัดส่วนเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ15กิโลกรัมต่อไร่แล้วก็เวลาใส่เนี่ยให้ใส่ตอนก่อนที่เราจะหว่านข้าวครับนะให้รองพื้นก่อนที่เราจะหว่านข้าวลงไปครับช่วงที่ดินมันยังไม่หมาดตัวนะแต่ว่ามันเป็นช่วงที่หลังจากที่เราปล่อย ชักร่องน้ำปล่อยน้ำทิ้งแล้วล่ะแล้วดินมันหมาดตัวครับก็ให้หว่านปุ๋ยรองพื้นลงไปแล้วก็หว่านข้าวทับลงไปอีกทีนึง แบบนี้พอเวลาต้นข้าวมันส่งรากปุ๊บมันก็จะได้ปุ๋ยตรงนี้เลยนี่ก็คือการชิงไหวชิงพริบกับจังหวะของการทำให้ต้นข้าวยืดตัวแล้วก็เราจะได้ไม่ต้องมาปวดหัวกับต้นข้าวที่มันกระทบหนาวแล้วมันไม่กินปุ๋ยแล้วมันก็โตช้ามันก็ชะงักอย่างเงี้ยเราก็จะใช้วิธีการแบบนี้ในการแก้ปัญหาแต่ที่นี้มันมีวิธีการที่ดีกว่านี้และประหยัดกว่านี้เพื่อนๆจะทำไหมแต่มันยุ่งยากหน่อยนะก็คือการทำในเรื่องอย่างที่ผมทำนี่แหละเพื่อนๆก็คือการใส่มูลสัตว์ใส่ขี้ไก่ขี้หมูรองพื้นอย่างเงี้ยตอนที่เราเตรียมจะทำเทือกจะหว่านข้าวจริงๆอะนะก็ทำแบบนี้ถ้าทำแบบนี้ถามว่าดีไหมดีกว่าการใส่เคมีรองพื้นเพราะว่าไอการลงขี้หมู200โล100โล200โลเนี่ยขี้หมูขี้ไก่เนี่ย200โลหรือ100โลเนี่ยเพื่อนๆอายุของมันนานกว่าแล้วการสลายตัวมันช้ากว่านี่คือข้อดีของการลงมูลสัตว์พวกนี้พอต้นข้าวมันติดตัวตั้งตัวได้ปุ๊บเนี่ยพอมันเริ่มส่งรากหากินปุ๊บมันได้สารอาหารจากพวกนี้เลยเพื่อนๆพอมันได้สารอาหารจากพวกนี้ข้าวมันก็จะพุ่งตัวเลยนี่คือข้อดีแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยมันทำให้ต้นข้าวมีภูมิต้านทานในตัวเองมาเป็นทุนเลยนี่คือข้อได้เปรียบของการใช้มูลสัตว์พวกนี้ในการรองพื้นจังหวะแบบนี้แหละเพื่อนๆมันคือเทคนิคที่เราใช้ในการจัดการปัญหาของต้นข้าวที่มันกระทบกับอากาศเย็นที่เพื่อนๆมักจะถามเป็นประจำเลยว่าทำไมหว่านปุ๋ยไป2วัน3วันแล้ว4วันแล้ว5วันแล้วต้นข้าวไม่ตอบสนองเลยต้นข้าวก็ทรงๆอยู่อย่างนั้นหลังจากที่หว่านไปแล้ว10วัน12วันหลังหว่านข้าวนะใส่ปุ๋ยหลังหว่านข้าว10 12วันอะไรประมาณนี้นะมันมีอยู่เรื่องหนึ่งครับเพื่อนๆที่ผมอยากจะเตือนให้เพื่อนๆเข้าใจนะแล้วสังเกตให้ดีๆนะครับข้อนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆเพราะมันชี้เป็นชี้ตายปริมาณผลผลิตของเพื่อนๆในนาเลยนะเพื่อนๆบางคนสังเกตไม่เป็นนะครับสมมุติว่าเราใส่ปุ๋ยที่อยู่ในกลุ่มไนโตรเจนเนี่ยไม่รองพื้นนะสมมุติว่าเราใส่ปุ๋ยข้าวปกติเช่นเราใส่15วันอย่างเงี้ยรอบ15วันหรือรอบ12วันอ่ะเราสังเกตเห็นต้นข้าวมีอาการใบข้าวอ่ะมันจะหดหดหดแล้วมันจะสั้นๆแล้วมันจะบานๆทรงมันเหมือนยังข้าวถูกยาฆ่าหญ้าแต่เราไม่เคยฉีดยาฆ่าหญ้าทรงของต้นข้าวเล็กอ่ะต้นข้าวหลังเราใส่น้ำอ่ะถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นสัญญาณนี้นะให้เพื่อนๆรู้ไว้เลยนะว่าเนี่ยบัวเล่นแล้วแล้วอาการนี้นะเพื่อนๆใส่ปุ๋ยไปเนี่ย10วัน15วันก็ไม่เขียวนะบอกก่อนนะไม่เขียวทำไมมันถึงไม่เขียวเพราะยอดไส้ไหมมันไม่สงเพราะว่าไอตัวบัวมันไปฝังตัวอยู่ในไส้ข้าวไปแล้วเรียบร้อยเลยมันก็ทำให้ใส่ปุ๋ยไปไม่รับแล้วก็ต้นข้าวยืนต้นทรงอยู่กับที่ประมาณนั้นน่ะถ้าสภาพอากาศมันไม่เย็นจัดมากจนเกินไปแล้วเราใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆก็ประมาณ 5-7 วันแล้วมันไม่มีสัญญาณที่ข้าวจะเขียวเลยนะเพื่อนๆให้รู้ไว้เลยนะว่าอาจมีวิกฤตขึ้นในต้นข้าวของคุณโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วสัญญาณที่คุณจะไปจับได้อีกทีนึงก็คือต้นข้าวจะเริ่มมีหลอดหอมแทงขึ้นมาวิธีที่ safe ที่สุดชัวร์ที่สุดและ safe ที่สุดนะเพื่อนๆไอ้ระยะหลังจากเราใส่น้ำอ่ะรอบที่1อ่ะควรจะฉีดไทอะมีท็อกซิมใส่ไว้ในต้นข้าวเลยครับเพราะอย่างไงไม่ช้าก็เร็วมันเอาแน่ตามใดที่อากาศมันยังเดี๋ยวสะบัดร้อนเดี๋ยวสะบัดหนาวเนี่ยมันเอาแน่ครับมันขึ้นอยู่ว่าแปลงใครเหมาะแปลงใครมีสภาพที่เพียบพร้อมสมบูรณ์เล่นแน่ครับมันเล่นแน่ก็ใช้วิธีการพ่นไทอะเมทอกซิมอัตราส่วนก็คือถ้าเกิดว่าพ่นป้องกันนะก็ให้ใช้1กิโลต่อ15ไร่แต่ถ้าพ่นในกรณีที่มันลงเรียบร้อยนักอาการแบบเห็นชัดเจนเลยนี่ก็อาจจะเป็นให้ลงมาเหลือแค่1กิโลต่อพื้นที่10ไร่ป้องกันไว้ครับนะกับแนวทางนี่เนาะกับสัญญาณของต้นข้าวที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วไม่โตไม่ยืดกับเรื่องของการเจอบัวโดยที่เราก็เข้าใจว่ามันคงจะเป็นอากาศเน่าแต่จริงๆมันไม่ใช่อากาศเน่าเรื่องนี้ผมเคยพลาดมาแล้วครับเพื่อนๆก็จึงเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกับปัญหาเนี่ยที่มันเคยเกิดขึ้นในนาของผมมาในรอบที่ผ่านมาก็เจอครับเพื่อนๆทั้งๆที่มันก็ยังไม่เข้าเน่าเลยรอบที่ผ่านมานี่ก็เจอบัวนะถามว่าเวลาเป็นบัวแล้วเนี่ยเราถอนใจเราควรจะทิ้งเลยไหมอย่าถอนใจครับเพื่อนๆเราอย่าทิ้งมันไม่ได้เสียทั้งหมดครับต้นข้าวเนี่ยในหนึ่งกอใน1เม็ดเนี่ยที่มันมีกาบมีกอออกมาเนี่ยเพื่อนๆบัวมันไม่ได้เล่นทุกต้นนะครับมันจะเล่นเฉพาะไอ้ต้นที่สำคัญสำคัญที่มันเข้าทำลายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือให้ฉีดยาเนี่ยตัวเนี่ยไทอะเมทอกแซมเนี่ยคุมไว้พอคุมเสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆยามันคุมมันซึมเข้าไปอยู่ในต้นข้าวแล้วเนี่ยเราก็ใช้วิธีการกระตุ้นปุ๋ยช่วยพอกระตุ้นปุ๋ยช่วยเนี่ยเพื่อนๆไอ้ตัวกาบต้นรักมันเสียแล้วล่ะเราก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปเอามันแล้วไอ้ต้นหอมนะเราดูไอ้กาบข้างอ่ะอย่าให้มันเสียเราก็ไปรอเอาผลผลิตตรงตัวลูกข้าวต้นกาบข้าวที่มันแตกกอออกมาไปรอเอาต้นนั้นแล้วก็ข้าวไอ้ที่มันโดนต้นแม่มันโดนบัวเล่นงานเนี่ยเพื่อนๆมันจะแตกกอดีมากก็ให้ใช้ตัวปุ๋ยไนโตรเจนเชิงเดี่ยวกระตุ้นเพื่อฟื้นฟูมันนะโดยที่ไม่ต้องไถทิ้งแล้วก็ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่นี่ก็คือเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมก็เกือบหลายรอบครับเพื่อนๆที่โดนบัวเล่นงานแบบนี้แล้วก็แรกๆไม่รู้นะไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงก็เกือบที่จะไถทิ้งอ่ะเกือบที่จะปั่นทิ้งหลายรอบนะแต่เราก็ลองพยายามดันทุลังว่าในสภาพที่แย่ที่สุดอ่ะมันจะได้ผลผลิตมันจะได้เก็บเกี่ยวไหมมันก็ได้ผลผลิตครับเพื่อนๆแต่ว่าถามว่ามันเกินความคาดหวังไหมมันก็ไม่เกินหรอกผลผลิตเฉลี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 90 95 จากปัญหาเรื่องของบัวเนี่ยมันทำให้ผลผลิตเรามันลดแต่มันก็ยังดีกว่าเราขาดทุนไงเพื่อนๆนะไหนๆเราก็ต้องลงทุนทั้งปั่นลงทุนทั้งปุ๋ยรองพื้นลงทุนทั้งปุ๋ยรอบแรกแล้วลงทุนทั้งยาคุมยาฆ่าไหนจะลงทุนจ้ำอีกลงทุนวิทน้ำอีกน้ำมันอีกโอ้หลายเรื่องไงไหนๆก็ลงทุนไปขนาดนี้แล้วอ่ะอย่าไปทิ้งครับเพื่อนๆก็ให้ใช้วิธีการแบบที่ผมอธิบายไปนี่แหละตามเนื้อหานี่แหละลองไปฟื้นฟูดูกับเรื่องบัวเนาะสรุปในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมันก็มีกี่เรื่องอ่ะกี่เรื่องมีเรื่องอะไรเรื่องการตอบสนองของปุ๋ยเนาะการใส่ปุ๋ยรองพื้นเนาะข้าวที่ใส่ปุ๋ยแล้วไม่รับไม่โตไม่ยืด ก็มันมี2กรณีคือข้าวมันต้องการปุ๋ยจริงๆกับข้าวที่มันโดนบัวเล่นงานจริงๆนะแล้วก็แนวทางในการจัดการปัญหาบัวว่าควรจะไถทิ้งหรือควรจะใช้วิธีการเยียวยาถึงจะเหมาะสมกว่าในคลิปวิดีโอนี้ก็ได้อธิบายถึงแนวทางตรงนี้ให้เพื่อนๆฟังแล้วก็ลองเอาไป adapt ดูนะครับเพื่อนๆผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังเจอปัญหาอยู่ในขณะนี้เลยแล้วไม่รู้จะไปยังไงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ